ในเดือนพฤศจิกายนปีห้าเก้า ตุลสูญเสียเงิน แถมถูกโกงรายได้ที่ควรจะได้ ตุลนำบ้านเข้าขายฝาก จนกำลังจะถูกยึด หมดหนทางชำระหนี้ ชีวิตสิ้นหวัง แววตาไร้ฝัน แต่ด้วยคำแนะนำของชายหญิงคู่หนึ่ง ที่เข้ามาในช่วงจังหวะชีวิตที่กำลังยุ่งเหยิง และตั้งแต่นั้นทำให้ชีวิตของตุลเปลี่ยนแปลงไปโดยสิ้นเชิง หลังจากนั้นสองปี ตุลได้ทุกอย่างกลับคืนมา ตุลเป็นเจ้าของเครือข่ายที่มียอดธุรกิจมากกว่า สิบ ล้านบาทต่อเดือน นั่นทำให้ตุลสร้างรายได้กับตัวเองได้มากกว่าเดือนละ หนึ่ง ล้านบาท เมื่อผ่านไปเพียง สาม ปี ปัจจุบันตุลมีบ้านที่แสนอบอุ่น มีรถในแบบที่ตุลฝัน ตุลมีสิ่งอำนวยความสะดวกพื้นฐานที่ยกระดับคุณภาพชีวิตที่ดีกว่านับร้อยเท่า สิ่งที่ตุลภาคภูมิใจที่สุดคือ ตุลได้ใช้ประสบการณ์ทั้งหมดที่ผ่านมา ได้ช่วยเหลือทีมงานของตุลนับหมื่นนับแสนคนให้พวกเขาได้มีชีวิตที่ดีขึ้น ตุลยังได้รับรางวัล ซี อี โอ Global Award สองพันสิบเก้า และยังได้ตีพิมพ์ชีวประวัติในนิตยสาร ซี อี โอ Thailand ซึ่งเปรียบเป็นรางวัลที่มีคุณค่าทางจิตใจ และเป็นตัวอย่างในการดำเนินชีวิตให้กับคนนับหมื่นคน ถ้าทุกคนกำลังติดตามดูคลิปนี้ของตุลอยู่ ตุลเชื่อว่าทุกคนอยากเปลี่ยนแปลงบางอย่างในชีวิตเช่นเดียวกัน ความตั้งใจของตุล ตุลอยากจะแบ่งปันสิ่งที่ทำให้ตุลก้าวย่างการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญนี้ให้กับทุกคน ตุลประสงค์อยากให้ทุกคนพบกับชีวิตที่ปรารถนาได้อย่างรวดเร็วเช่นตุลค่ะ หากประมาณค่าประสบการณ์ของตุลคงจะมีมูลค่าหลักหลายล้านบาทขึ้นไป แต่ตุลจะขายความสำเร็จนี้ให้กับคุณเท่าไหร่ นั่นหมายถึงว่าตุลไม่อยากให้ใครไปฟรีๆ แต่ตุลอยากให้ใครก็ตาม ที่กำลังต้องการชีวิตที่ยอดเยี่ยมนี้ ยอมลงทุนบ้าง เอาอย่างนี้แล้วกัน เมื่อคุณมีรายได้ หนึ่งหมื่น บาทแรก จากการแนะนำของตุล ตุลอยากให้คุณแบ่งปันกับสาธารณประโยชน์สัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทีนี้หากคุณพร้อม แสดงความคิดเห็นใต้ล่างคลิปนี้เลยค่ะ ว่าฉันโอเค ผมโอเค แล้วเราเจอกันใน Facebook กลุ่มส่วนตัวของตุล ตุลยินดีที่จะได้เจอกับทุกคน แล้วเราเจอกันนะคะ